วันนี้มาแสดงความยินดีนะครับผมเป็นวันเลิกดีสีมงคลนะครับพี่น้องครับวันที่สิบสองสิงหาคมในพิธีการมื้อนี้มาส่งมอบกล้วยงามนะครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับส่งมอบนะครับผมเจ้าแก้วสยามนะครับผมเป็นลูกของเจ้าแก้วฟ้านะครับผมจากมีดีฟาร์มจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมสู่สบายดีฟาร์มนะครับผมจังหวัดขอนแก่นนะครับเนี่ยตัดสินใจซื้อกล้วยตัวนี้นี่ราคาหลายปานใดเนาะครับผม
อ่าสองล้านครับ
สองล้าน
ครับผม
หัวจะบังเงินเด้อนั่นเด้อตัวพริกนั่นตัวพริกกัดเด้อนั่นเออ <laughs> เออโอเคนะครับผม
อ่ะจับจับจับ
ให้ไปสองล้านให้ได้กลับมาร้อยล้านพันล้านเด้อบาทนี่ฮะนี่
หลายจนล้นหลายจนล้น
พ่อพ่อพ่ออีพ่ออย่าบังกล้อง
หลายจนล้น
สวยขึ้นมาเป็นล้านๆเท่าเด้อสาธุเด้อ
เซฟฟาร์ม สเปรย์ม่วงอัดแก๊ส ใช้รักษาแผลสำหรับสัตว์ ฉีดง่าย ใช้ได้นาน
สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่น้องครับมื้อนี้คูดมาที่จังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้องครับอำเภอศรีชมพูวันนี้มาแสดงความยินดีนะครับผมเป็นวันเลิกดีสีมงคลนะครับพี่น้องครับวันที่สิบสองสิงหาคมถือว่าเป็นวันแม่แห่งชาติเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับผมของวงการควายงามเฮ้านะครับพี่น้องครับครูเชื่อว่าคลิปนี้ออกไปนะครับผมสิดังออกไปทั่วโลกเพราะว่าอย่างครับพี่น้องครับช่วงนี้เป็นราคาควายที่หลายคนก็สิหูว่าราคาควายบ่ค่อยดีนะครับผมแต่ก็ยังมีการซื้อการขายนะครับผมในราคาหลักล้านนะครับพี่น้องครับเมื่อนี้คู่วุฒิกาถือว่าเป็น
ธรรมศาสตร์นี่นะ
รู้สึกภาคภูมิใจนะครับผมที่ได้เป็น พิธีกรนะครับผมเรียกว่าในพิธีการมื้อนี้เขามาส่งมอบนะครับผมเจ้าแก้วสยามนะครับผมเป็นลูกของเจ้าแก้วฟ้านะครับผมจากมีดีฟาร์มจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมสู่สบายดีฟาร์มนะครับผมจังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้องครับก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตนะครับผมให้เฮียแนะนำโตนะครับผมจักหน่อยนะครับผมว่าชื่อเสียงเรียกน้ำนี่เฮียเป็นจังไดนอบ้านนี่อยู่ไสจักไสจังไดแน่ๆครับผม
ครับผมไอ้ผมไอ้ใช้วิชิตสมศรีใสครับหรือว่าเอิ้นตุ่มครับ
ครับผม
อ่าอยู่ไอ้ อันนี้เขาเอิ้นบ้านโคกม่วงครับโคกอ่าบ้านโคกม่วงหรือฟาร์มกบ อยู่ไอ้ ตำบลตำบลศรีสุขอำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่นครับ
โอ้ครับผมนี่คือพี่กาดเนาะ
ครับ
หากคุณอันพี่น้องไกลไปไกลมาอยากมาเวียนมายามก็สามารถมาได้เนาะเฮียเนาะ
ครับผม
นะครับผมบัดที่นี่เฮียบอกสู้กันนั่นพี่น้องเขาฟังในว่าเฮียตัดสินใจซื้อควายตัวนี้นี่ราคาหลายปานใดเนาะครับผม
อ่าสองล้านครับ
สองล้าน
ครับผม
หัวจะบังเงินเด้อนั่นเด้อตัวพริกนั่นตัวพริกกัดเด้อนั่นเออ
ครับ
<laughs> เออโอเคนะครับผม
แต่ว่า
สองล้านบาท
จ่ายเป็น
ตัวนี้
จ่ายเป็นไปเก้าแสนแล้วก็เหลืออยู่ละล้านเอ็ดครับ
เหลืออยู่ล้านหนึ่งแสน
ล้านเอ็ด ครับ
นะครับเนาะ
ล้าน
หนึ่งแสน
หนึ่งล้านหนึ่งแสนโอ้ยจัก
ครับ
เก้าละเก้าแสนค่ะ
โอ้จ่ายไปแล้วเก้าแสนคูดกระตื่นเต้นแน่พี่น้องเอ้ยบ่เคยเห็นเงินล้านน้ำเพิ่นจักเทีย บ่เคยได้ขายควายเงินล้านจักเทียได้ผู้มาทายก็ได้เนาะนะครับผมถือว่าเป็นมือดีมือมงคลอาถามเฮียอีกจักหน่อยครับผมว่าเฮียไปยังคือจังตัดสินใจนะครับผมซื้อเจ้าแก้วสยามโตนี่ครับเพราะว่าควายมันหลายแห่งในประเทศไทยนี่
ก็ไปเห็นใน YouTube ไอ้ที่ครูวุฒิมาถ่ายแหละครับบัดที่นี่ก็เห็นแล้วก็มักเลย ก็ฮู้อยู่ว่าควายมันก็ลงอยู่แต่ว่าบ่ฮู้เห็นแล้วก็ ก็
ใจมาก
ใจมัก
ครับ
เอ่อ
แล้วก็เห็นเพิ่นงาม
ครับ ถึกตาถึกใจแล้วเพิ่นงามก็สมุดครับทุกอย่างแหละครับ
ครับผมบอกง่ายๆว่ากระซื้อเดี๋ยวควบมักแล้วเนาะ
ครับ
ราคาควายสีลงสีถึงยังกระสร้างแต่ว่าแต่ซื้อเข้ามาเข้าก็เอาโลดแล้วเนาะ นะครับผมพี่น้องครับนี่คือเป็นการซื้อจริงนะครับพี่น้องครับแล้วก็บ่แม่นการเมคเซนขึ้นมานะครับผมมื้อนี้ก็ถือว่าปิตินะครับผมทั้งผู้ให้และผู้รับเนาะครับเนาะ
ครับผม
นะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับตามประเพณีนะครับพี่น้องครับโบราณเฮานะครับผมขันมีการสื่อการขายการมีการส่งมอบนะครับผมเพื่อเป็นสักขีพยานเพื่อสืบสายไล่เรานะครับผมว่าควายตัวนี้เป็นพันธุกรรมมาแบบไหนเดี๋ยวครูสอนพี่น้องเฮาฟังนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นแต่เวลานะครับผมก็อยากให้พี่น้องเฮาส่งมอบนะครับผมเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ผู้เลี้ยงต่อไปครับผม
สาธุเด้อสาธุเด้อเจ้าแก้วสยามเอ้ย
ให้ครับให้คุณ
สบายดีฟาร์มนี่
เออให้ดีดีมีแห้งเนาะยายเนาะ
ให้ไปสนีให้ได้กลับมาเป็น
คำนาคูดหลังบัดนี้โอ้ยนับแต่นี้ดีต่อไปละครับผม
คูณขึ้นคูณขึ้นคูณขึ้น
ทั้งผู้ให้และผู้รับพูดก็ดีใจนำ
ปัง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 เด้อให้คนสื่อเสียงเรื่องลือไปทั่วไกลผู้ใดแต่ลั่งไหลมาเทมาให้เขามา หาเขามาหาเขามาหาเด้อเจ้าแก้วเอ้ยสา
อ่ะมอบเลยครับผมบัดมอบให้คุณพ่อเลย
ธุ
อ่ะปรบมือครับบัดนี้ขอแสดงความยินดีนำเด้อ อ่ะปัดนี้คุณตาคุณยายผูกเลยครับผมบัดที่นี่
เอาจับเอา
อ่ะจับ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 
ให้ไปสองล้านให้ได้กลับมาร้อยล้านพันล้านเด้อบาทนี้ฮะนี่
อ่าหลายจะล้นหลายจะล้น
พ่อพ่อพ่ออีพ่ออย่าบังกล้อง
หลายจะล้น
ช่วยขึ้นมาเป็นล้านๆเท่าเด้อสาธุเด้อเด้อสาธุ
เป็นหยัง โทรศัพท์อยู่คุณชาติไว้อยู่ ไปมีคนทายหลายอยู่ดอก
มาพันพันล้านล้าน
ไปเมฆครับเบาสุพีสงองเฮาฟังนะครับผมว่าความรู้สึกในใจตอนนี้เป็นจังไดแน่ๆครับผมมาส่งมอบมื้อนี้ครับ
ก็ รู้สึก ใจหายครับแล้วก็ มันมาพร้อมกันกับความ ปลื้มปิติยินดีที่ ได้ส่งลูกชายมาอีกระดับหนึ่งครับผม
ครับผม
ให้ดัง ยิ่งยิ่งขึ้นไปครับผม
ครับผม ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นลูกไส้หัวแก้วหัวแหวนตัวหนึ่งที่ไอเมฆปั้นมาเนาะ
ครับ
นะครับผมตัวนี้ก็คือเป็นลูกของ
ลูกของแก้วฟ้าครับ
แก้วฟ้าแม่เพิ่นก็คือ
แม่พ่อยครับผม
แม่พ่อย
ครับ
นะครับพี่น้องครับคอกนี่ก็ถือว่าเป็นคอกบ้านๆอยู่นะครับพี่น้องครับจังหวัดอุบลราชธานีแต่ว่าเจ้าของนี่บ่บ้านเลยนะครับพี่น้องครับเพราะว่าควายที่ออกจากคอกเพิ่นกะไปดังนะครับผมให้หลายๆฟาร์มยกตัวอย่างไกลๆกันอยู่นี่กับมิชนันประภาฟาร์มนะครับผมไกลๆนั่นก็คือเจ้าเพชรตะวันก็ออกจากคอกของเสียเมฆคือกันนะครับพี่น้องครับเมื่อนี้คู่วุฒิก็ถือว่าอ่าได้มาทำหน้าที่มื่อนี้ก็ยินดีนะครับผมทั้งเฮียและก็ทั้งไอเมฆนะครับผมทั้งผู้ให้ทั้งผู้รับและก็พี่น้องนะครับผมทั้งขอนแก่นให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับพี่น้องครับเป็นการซื้อจริงขายจริงนะครับผมในราคาทั้งหมดก็คือ
สองล้านบาทครับ
สองล้าน นะครับพี่น้องครับทวนเลย นะครับพี่น้องครับเพราะว่ารอบแรกเนี่ยว่าจ่ายไปแล้วเก้าแสนเนาะวันนี้กระจายอีกล้านหนึ่งกับหนึ่งแสนนะครับพี่น้องครับถือว่าสมบูรณ์นะครับผมด้วยลักษณะนะครับพี่น้องครับแล้วก็ควายพ่อพันธุ์ตัวนี้ก็เป็นควายที่สร้างชื่อสร้างเสียงนะครับผมให้วงการควายเฮ้าได้หลายถ้วยนะครับไอ้เมฆครับเว้าสู้พี่น้องเขาฟังในว่าถ้วยที่เพิ่นไปได้รางวัลมาเนี่ยจักถ้วยจักรางวัลในนี่แหละครับเอาข่าวๆกันได้ครับผม
ถ้วย สิบสามถ้วยครับสี่สี่แซมสี่สนามครับติดหนึ่งในสามทุกสนามครับ
ควายตัวนี้แม่นบ่ครับ
ครับผม
ครับผมก็คือตอนนี้อายุได้
ห้าปีกว่าแล้วครับ
ห้าปีกว่าแล้วเนาะความสูงหลายปานใดไอ้เมฆ
ตอนนี้ก็ประมาณร้อยเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบสามถึงร้อยเจ็ดสิบสี่
ครับ
นะครับผมก็ถือว่าผ่านเกณฑ์มาตรฐานทุกวันทุกมือนี่มันเกินมาตรฐานไปแล้วนะครับตะกี้ก็เขาพัฒนาฮอดร้อยหกสิบ
ครับผม
ร้อยหกสิบห้านะครับผมตอนนี้ก็ฟาดร้อยเจ็ดต่อไปมันสิออกว่างอันกินอ้อยเนี่ยคือคุ้ยคือคือสร้างในบบัดเนาะนะครับผมอ่ะนะครับพี่น้องครับถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับผมฝากพี่ฝากน้องนะครับผมห้ามติดตามเจ้าเจ้าแก้วสยามนะครับผมในตอนต่อไปเขาสิเปิดผสมจริงเลยบอกครับหรือว่าจังไหนครับเฮีย
ครับกับผสมจริงครับ
ในราคา
ในราคาอ่าสามพันห้าครับ
สามพันห้า
ครับเพราะว่าก็ตามตามเศรษฐกิจแหละครับ
นะครับผมไปกลับ ครับผม
แล้วก็
บัตรที่นี่ราคาโครงการเท่าไหร่เฮียครับ
โครงการนี่ก็สองหมื่นสองเดือนครับ
สองหมื่นสองเดือนนะครับผมตีตีไปกับประมาณหกสิบหมื่น
ครับ ครับผม
นะครับผมก็คือตรวจทอง คุ้ยนอกนะครับผมที่เอามาฝากโครงการเนาะเฮียเนาะ
ครับผม
อาจจะมีปัญหาระบบสืบพันธุ์นะครับผมเฮาก็ต้องค่อยคุยกันค่าใส่ใจต่างหากอีกเทื่อหนึ่งนะครับผมภาพรวมก็คือ
ครับ ครับ
สองหมื่น นี่ก็คือทั้งค่าผสมและก็ค่ากินค่าอยู่นะครับครบถ้วนอยู่ในนี่เลย
ครับผม ครับ
นะครับพี่น้องครับก็ถือว่าเฮียใจดีตั้งพี่กับน้องเฮาอยู่เพราะว่ากระย่างหน่อยก็ได้เปิดนะครับผมให้พี่น้องเฮาได้ผสมจริงน้ำและก็ฝากโครงการน้ำปัญหาพี่น้องเฮาอยู่ทางอื่นทางไกล
ครับ ครับ
นะครับผมอยากได้พันธุกรรมนะครับผมของเจ้าแก้วสยามตัวนี้ก็ถือว่าเป็นลูกของเจ้า แก้วฟ้านะครับผมที่มีความลักษณะโดดเด่นคล้ายพ่อนะครับผมเกือบหนึ่งในสิบเลยก็ว่าได้นะครับผมหนึ่งในสิบโตถือว่าบ่ธรรมดาเพราะว่าใหญ่นะครับผมเป็นควายที่ใหญ่สูงสมส่วนในลักษณะของควายเผือกนะครับอายุปานนี้แล้วกับกะนี่ก็ยังบ่ทันอันนี้เลยนะครับผมยังบ่ทันโดดเด่นเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมพูดว่าควายตัวนี้นะครับผมสิมีโอกาสนะครับผมสร้างชื่อสร้างเสียงให้สบายดีนะครับผมฟาร์มอีกต่อไปดนๆนะครับพี่น้องพี่น้อง
ค่ะ สวัสดีค่ะกะขอฝากฟาร์มสบายดีฟาร์มหนองไม้ด้วยค่ะเพิ่งเปิดคืนค่ะด้วยใจรักค่ะ แล้วก็ผสมจริง ทับจริง อ่า
เปิดโครงการนะครับเนาะ
ด้วยโครงการ ค่ะ เปิดรับค่ะ กะมาแวะมาเยี่ยมมาชม เปิดเปิดรับทุกมือค่ะ ยินดีต้อนรับ ตลอดเลยค่ะ
ทุกๆคนนะครับเนาะนะครับผมเพื่อว่าพี่น้องเข้าไกลไปไกลมากนะครับผมก็สามารถ
ค่ะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมากะมาแวะมาเยี่ยมชม
ครับผมแวะมาได้เนาะครับเนาะ
ค่ะแวะมาได้ค่ะ มาดื่มน้ำมาชมมารับชม ก็ถือว่า ถือใจอีหลีค่ะ ตัวใหญ่ รูปหล่อคักแบบว่าเป็นพ่อพันธุ์ที่ดีมากๆเลยค่ะเห็นแล้วก็ประทับใจ
ครับ ครับอ่ะนี่คือคุณนายนะครับพี่น้องครับนี่คือคุณเจนะครับผมมาเปิดเผยตอนตอนสุดท้ายเนาะนะครับผมก็คือบอกง่ายๆเนาะเจเนาะขันบ่มักน้ำกันที่ซื้อบ่ได้เด้อกันว่าราคาคุ้ยเงินล้าน <laughs> นะครับเนาะ
กะสนับสนุนกันล่ะค่ะ
ครับผม
มักกับมักน้ำหมดละ <laughs> ก็ต้องสนับสนุนล่ะค่ะ
สุดยอดสุดยอดนะครับเอาขอเสียงปรบมือนะครับผมมักมักเจหลายมักเจหลาย
แรกแรกกะแรกแรกกะว่าว่าใดนี่ปานใดดอกความรู้สึกจริงๆกะ
ครับผม
กะขยับขยับอยู่กะถือว่าอลังการอีหลีมันบ่แม่นจำนวนเงินที่เบาๆค่ะ
ครับผม
นั่นอยู่แต่ว่ามาเห็นเราก็ถือว่าชื่นชอบเป็นอย่างมากประทับใจ
ประทับใจเนาะเจ
ทั้งทั้งทั้งแม่ทั้งหน้าทั้งครอบครัวทุกคนค่ะก็พากันประทับใจเออสมความรูปหล่อของเพิ่น
ครับผมอ่ะนะครับพี่น้องครับนี่คือเป็นความปิติยินดีนะครับผมของพี่ของน้องทุกคนนะครับผมที่ได้มาร่วมแสดงความยินดี ครับผมพี่น้องครับในฐานะนะครับผมครูวุฒิคนเมืองศรีนะครับพี่น้องครับกับเป็นตัวแทนนะครับผมพี่น้องในวงการควายเฮ้านะครับผมทุกกลุ่มทุกสอนสันวนะนะครับพี่น้องครับมากเป็นตัวแทนในพี่น้องเฮ้ากะ มาขอแสดงความยินดีนะครับผมกับเฮียนะครับพี่น้องครับสบายดีฟาร์มและกะไอเมฆนะครับผมอยู่ทางจังหวัดอุบลราชธานีเฮ้านะครับผมที่ได้มักมีการส่งมอบในมือนี้นะครับผมก็คือเจ้าแก้วสยามในราคาค่าตัวนะครับผมสองล้านบาทนะครับพี่น้องในมือนี้ก็ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับผมขอให้มีสื่อมีเสียงต่อไปนะครับเด้อสาธุสำหรับวันนี้ขอบคุณขอบคุณเฮียและก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเฮ้าเบิร์ดสุภูสุคนสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มันเป็นของผู้นี้เหรอเด้บัดนี้
เท่ได้ปะเท่ได้ปะ
เดี๋ยวให้ตาแล้วเอิญเอามาอยู่ก่อน เดี๋ยวถามกันเนี่ย
ไปผูกไปผูกแขนคุ้ยให้แน่ครับผมเอาฝ่ายผูกแขนขับผูกเขาคุ้ยให้แน่
เฮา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 เห็ดก่อนเห็ดจะไปไปทานผลเนาะ
เจ้าจะไปจับจานไว้แล้วให้เราผูกอ่ะ
ว่าแม่นให้เราอันนั้นก่อน
เท่ได้